สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาดูเกษตรมือใหม่นะครับ เพื่อนๆเกษตรมือใหม่ หัดเลี้ยงครับ เชิญชมได้เลยนะครับ จะพามาดูตู้ฟักไข่นะครับ มาดูวิธีการฟักของเขาครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่ที่อนุบาลมาครับ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ก็ตู้ฟักนะครับ จะมีอยู่2ตู้อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ธรรมดาเราต้องจับไข่ กลับด้านเองครับสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้อัตโนมัติ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับ นี่ก็เป็นฟาร์มของเพื่อนๆนะครับ ทิศใบฟาร์มครับ หัดเรียนรู้เหมือนกันครับ แต่ก็เห็นเพาะออกหลายชุดแล้วนะเนี่ย มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ ไก่นี้รู้สึกว่าจะอะไร หลายสายพันธุ์เหลือเกินครับ ไข่นกกระทาก็มีครับ นกกระทาก็ออกด้วยนะครับ น่ารักมากเลย ตัวเล็กดิ้นดักแดกดักแดกเนี่ย พอฟักออกมาแล้วก็ไม่เห็นเขาจะเป็นไรนะฮะ เอาไปอนุบาลไว้เขาก็รอดนะฮะ อยู่ที่สวนหลังบ้านเขาเลี้ยงเยอะแยะเลยครับ มีไก่ต๊อก ไก่งวง ปลา มากมายเลยฮะ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปชมสวนหลังบ้านของเขานะ สำหรับตู้ เอาไว้ อนุบาลนะฮะเขาจะทำเองนะครับ จะมีกล่องโฟมบ้าง มี ตู้น้ำแข็งบ้าง เท่าที่เขาจะหาวัสดุได้ครับเพื่อนๆ กดเข้าไปดูในเพจเห็นมีขายอยู่นะครับ ตู้ ราคาก็ไม่แพงครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงขายหรือเลี้ยงอะไรนะ ผมว่ามันน่าจะเหมาะสมนะครับ อันนี้แผงไว้ใส่ไข่ตอนฟักครับ ตู้อนุบาลนี้เขาก็ทำเองครับ จะเอาถังมาติดตั้งพัดลมติดตั้งไฟอะไรเอง นี่ก็เป็นเกษตรมือใหม่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เห็นเริ่มผลิตแมลงวันลาย แต่ก็ได้ผลของเขานะฮะ เห็นเขาทำ นี่ชุดนี้ก็ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับ เอามาแยกไว้ แต่ตอนนี้ก็กำลังลองผิดลองถูกเหมือนกันครับผม จะออกชุดหนึ่งชุดหนึ่งจะออกไม่ค่อยพร้อมกันครับ ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจ อยากจะทำอยากจะฟักก็ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บรรยากาศรอบบ้านเขาก็จะ เป็นป่าไม้นะเขาจะเลี้ยงไว้ในตัวบ้านเนี่ยหลังบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆทั้งใหม่และเก่านะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเสมอมาครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม